สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะฮะ เช่นเคยนะฮะ วันนี้ได้มาอีกหนึ่งกล่องนะครับ ต้องขอบคุณนะครับ เอฟ ซี จากเมืองกาญจน์นะ ต้องบอกว่าจากเมืองกาญจน์นะครับ ส่งพระมาให้ก่อนนะครับ ผมขออนุญาตปิดชื่อเนาะ แต่เอาเป็นว่านะครับ ยังไม่ได้แกะเนาะ นี่เอามาดูนะครับ ยังไม่ ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ นี่อาจจะบุบบี้นิดนึง เดี๋ยวมาลุ้นกันนะฮะว่าข้างในเนี่ยนะครับ ลูกค้านะฮะส่งอะไรมาให้นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็ขอบคุณจริงๆนะครับ ที่เชื่อใจนะครับ ลูกค้าสามารถส่งพระมาให้ผมก่อนได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ นะแต่ผมรบกวนห่อกันกระแทกนะครับ ดีๆ นิดนึงนะฮะเพื่อป้องกันนะครับ ด้านในเสียหายนะครับ เดี๋ยวผมก็ตามสเต็ปนะฮะ ขออนุญาตฉีดนะครับทำความสะอาดนี่นะฮะกล่องนะครับนี่อาจจะบุบบี้นิดนึง แต่เจ้าของห่อมาดีนะครับนี่โอเคนะครับ กล่องก็เราก็ทิ้งไปนะครับ เหลือแต่พระนะครับ นี่ก็มาลุ้นกันนะฮะว่าด้านในลูกค้าส่งอะไรมา น่าจะโน้ตนะโอเคโน้ต โน้ตอะไรเดี๋ยวผมดูก่อนอ๋อโอเค ลูกค้าโน้ตเบอร์โทรมาให้นะ ผมก็ก็ก็ขออนุญาตปิดแล้วกันนะครับ อันนี้ห่อมาดีนะครับ ใช้ได้ต้องห่อแบบนี้นะครับ แล้วก็ ถ้านะครับ ถ้ายังไงลูกค้าส่งมาเนี่ย ผมแนะนำนะครับ เขียนชื่อเบอร์เบอร์โทรนะครับ หรือไม่ก็นะครับ เออไม่ใช่ ชื่อเบอร์เบอร์โทรนะฮะ แล้วก็เลขนะครับ บัญชีธนาคารแนบมาพร้อมอ่ากันเลยนะฮะ ก็คือชื่อนะครับ บัญชีธนาคารอะไรนะฮะ เลขอะไรนะครับ แนบมาให้นะครับ แต่รบกวนนะฮะ เราต้องคุยกันก่อนนะ อย่าส่งมา <laughs> แบบว่ายังไม่ได้คุยนะฮะ เดี๋ยวผมจะงงนะครับ และเดี๋ยวเผื่อเกิดการเสียหายนะครับ ก็เช็คกันไม่ได้ โอเค เดี๋ยวผมสลับกล้องให้ดูนิดนึงนะครับ นะครับ ก็สลับกล้องมามุมนี้นะครับ นี่ นะฮะ ลูกค้าส่งมาผมตกลงราคาลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ตามนั้นนะครับ ไม่ยาก นี่ เดี๋ยวผมก็โอนให้ลูกค้านะครับ พระไม่เสียหายนะครับ ก็เป็นอันใช้ได้ นะครับ ตามนั้นตามที่คุยก็ตกลงกันเรียบร้อยนะครับ นี่ให้ดูนะครับ นี่ แบบนี้คือแท้ดูง่ายนะครับ กรมตำรวจ แปดสิบ ปี หลายคนนะครับที่ติดตามผมก็น่าจะพอทราบแล้วนะครับ ว่ารุ่นนี้คือรุ่นอะไรนะครับ แบบนี้นะครับ เนื้อเงินพ่นทราย นะครับ สวยๆ ใครมีติดต่อมาขายผมได้เลยนะครับ ยินดีรับเช่านะครับ คุณอยู่ไกลส่งพัสดุมาให้ผมก่อนได้นะครับ ไม่มีปัญหา ถ้าพระแพงกลัวนะครับ ราคาเราคุยกันตกลงกันได้นะครับ ผมมีมุมไปต่อได้นะครับ ค่าน้ำมูกน้ำมันอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ผมไปรับให้ถึงที่ นะครับ คุยง่ายสะดวกนะครับ นี่นะฮะ ช่องนี้มีแต่ความจริงใจให้ลูกค้านะครับ ด้วยหัวใจเราจริงๆนะฮะ นะครับ ผมเช่าพระมาค่อนข้างเยอะมากนะครับ นี่ นะครับ บางคนลูกค้าอยากแบ่งบูชานะครับ อยากให้ช่วยเช่านะครับ ถ้าพระคุณแท้พระคุณมีราคาส่งมาขายผมได้เลยนะครับ ยินดีรับเช่านะครับ พระเครื่องพระบูชานะครับ เครื่องรางทุกชนิดที่มีราคาเล่นหาในวงการแท้มาตรฐานสากลผมรับเช่าหมดนะครับ ก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี นะครับจำให้แม่นนะกล่องแดงๆแบบนี้ใครมีทักหาผมได้เลยนะครับ ก็นะครับฝากไว้ด้วยนะครับ ใครมีนะครับนี่แบบนี้ นะครับ คุยกันนะฮะเอามาขายผมได้เลยนะครับ ก็วันนี้ก็เพียงเท่านี้ครับ เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะฮะไปแล้วครับ